ชาแล้ว
เย้ บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงครับ ฝากด้วยครับ 27 ครับ ฝากด้วยครับผม 27 นี้ 27 นี้
ฝากด้วยนะครับ
ที่สุดอะ
วิดีโอนะหนึ่งสองสามเย้
เย้
เช่ารถตู้เลย
เอาแบบนี้อาทิตย์ละครั้งนะ
น่ารัก
อาทิตย์ละครั้งอะเอามาแบบเนี้ย
แม่หมดตัวก่อนลูก
วันหลังเดี๋ยวทำนี้ดีกว่าพร้อมพี่อ่ะเราก็สแกนเลย
อ่า
โอ้ย
เสร็จแล้วใช่ไหม
มันง่ายไปอะสิตอนนั้นน่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ช่อไหนของใครคะ ช่อไหนของใครเอาไปด้วยค่ะ
ไปเก็บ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 เลยนะ
บาสขอคืนด้วยขอคืน
ขอคืน ขอคืนไปเป็นพิธี
เอาห้ามเอามือไปจับหน้านะ ไปจับไอ้ตรงพื้นมาแล้วอะ่ะ เดี๋ยวตีเลย
เขาขอถ่ายเขาขอถ่ายเขาขอถ่าย
เขาขอถ่ายเขาขอถ่ายเขาขอถ่ายใจเย็น
โอ้ตัวเล็กตัวน้อย
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่โอตอนนี้พี่โออยู่ไหน
ๆไม่นะเขาไม่ได้ถ่ายเรานะเขาถ่ายนู่น
ไม่ไม่เราก็ถ่ายรูปไง
เขาถ่ายช่อ เขาไม่ถ่ายแล้วหรอกเขาถ่ายช่อ
เขาจะไม่ให้เกียรติถ่ายเราสักนิดมันเป็นรู
ทำไมนะมันทำไม มันเป็นรู
มันเป็นรูมันไม่งาม
หาที่เองอะ
เอาลูกเอา
อ่า เออ
เออ มือไม้สั่นไปหมดแล้วนะเธออะมือไม้สั่นไปหมดแล้ว
เก็บครบไหม
ถ่ายเสร็จแล้วลงด้วยนะ
เออ
ถ่ายเสร็จไม่ได้เก็บไม่ได้เครื่อง
เออ
เออ
โอ้ย
ไปค่ะ คืนนี้ไม่ต้องนอนค่ะบูม แกะช่อ
แกะช่องถูก
ขอบคุณค่ะ เก็บไว้เลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแบงค์นั่นน่ะมันจะหล่นนะลูกแม่เสียบไม่แน่น
ขอบคุณนะคะ
อะไรครับแม่
แบงค์สิบ
แบงค์สิบ
ไม่ใช่เอามาแพงด้วย
รอบหน้าขอเป็นพวงมาลัยเหรียญ
โอ้โห หนักคอเลยค่ะ
พอไม่อยู่